สวัสดีครับ ผมกันเรสซิ่งนะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆสมาชิกทุกท่าน มาดูยอดขายของรถกระบะ เดือนมกราคมปี 2564 นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่มาด้วยเว็บไซต์ car250.com ทางกันเรสซิ่งฝากลิงก์ไว้ทางด้านล่าง ให้เพื่อนๆสมาชิกได้เข้าไปอ่านเพิ่มเติม ทางด้านวันนี้นะครับจะพามาดูยอดขายของรถกระบะทั้งหมดนะครับในประเทศไทยต้องบอกว่ามีบางแบรนด์นะครับที่ขายไม่ได้เลย เพราะว่ามีการยกเลิกการผลิตไปตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับแล้วก็มีทางด้านของยอดขายทางฝั่งอีซูซุนะฮะต้องบอกว่าโอ้โหขายดีแบบสุดๆ ไม่เลิกเลยนะฮะอันนี้คือเดือนแรกของปี 64 ด้วยนะครับเดี๋ยวค่อยพามาไล่เรียงแต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อเลยแล้วกันนะครับว่ารุ่นไหนขายได้ที่ประมาณเท่าไหร่กันบ้างพามาดูทางด้านของยี่ห้อแรกนะครับก็คือแบรนด์ที่ยกเลิกการผลิตในตลาดบ้านเราไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็คือทางด้านของ Chevrolet Colorado ยอดขายรายงานเข้ามานะครับว่ามีแค่0คันเท่านั้นนะครับต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่น่าเสียดายมากๆนะครับสำหรับแบรนด์คุณภาพสูงอย่างเชฟโรเลตที่จะไม่มีในประเทศไทยอีกแล้วนะครับหมดสัญญาตั้งแต่ช่วงธันวาคมที่ผ่านมานี้นะฮะตอนนี้ทางด้านหน้าโชว์รูมเขาก็ไม่มีป้ายเชฟโรเลตเหลือแล้วนะครับแต่ก็ทางฝั่งบริการนะฮะทางด้านของ maintenance ทางด้านของซ่อมเนี่ยก็ยังมีให้บริการอยู่นะครับเดี๋ยววันหลังจะพาไปดูว่าเขายังเปิดให้บริการแบบอย่างครบทุกสาขาไหมนะครับทีนี้พามาดูทางด้านของยี่ห้อถัดมา ทางด้านของยี่ห้อถัดมานะครับก็คือทางด้านของ Tata Xenon มียอดขายอยู่ที่ 5 คัน ทางด้านของ Tata Xenon นะครับตอนนี้ก็ยังมียอดขายเข้ามาอยู่นะฮะแต่ว่าทางด้านของโชว์รูมของ Tata Xenon ตอนนี้ก็มีไม่ค่อยเยอะนะฮะต้องบอกว่าอาจจะมีเฉพาะบางโชว์รูมเท่านั้นตอนนี้เน้นในการนำเข้าจากต่างประเทศนะครับก็จะไม่มีการผลิตในประเทศแล้วสำหรับ Tata Xenon ทีนี้มาดูทางด้านของแบรนด์ถัดมานะครับสำหรับทางด้านของแบรนด์ถัดมาก็ถือว่าเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะฮะก็คือทางด้านของ Mazda BT50 ทางด้านของ Mazda BT50 นะครับมียอดขายที่ 242 คันสำหรับยอดขาย 242 คันนี้นะครับไม่ได้จำแนกแจกแจงว่าเป็นหน้าเก่าหรือว่าหน้าใหม่มาให้นะครับแต่ว่าเมื่อเปรียบเทียบกับเดือนที่ผ่านมายอดขายเขาน้อยกว่านี้มากๆนะครับสำหรับ BT50 ก็สันนิษฐานว่ายอดขายตัวหน้าเก่าน่าจะลบไปเรียบร้อยแล้วนะครับตั้งแต่เดือนธันวาที่ผ่านมา ตัวนี้อาจจะเป็นตัวหน้าใหม่นะฮะอาจจะมีแบบเล็กๆน้อยๆนะครับที่พอแบบมีส่งมอบได้อะไรประมาณนั้นนะครับยอดขายก็อยู่ที่ประมาณ200กว่าคันสำหรับทางด้านของ BT50 นะครับตัวนี้ทางการซิ่งบอกเลยนะฮะหน้าตาสวยมากการขับขี่ก็ถือว่าดีมากๆนะครับเป็นรุ่นที่น่าสนใจที่สุดในตอนนี้สำหรับทางด้านของยี่ห้อถัดมานะครับทางด้านยี่ห้อถัดมาก็คือ MG Extender ยอดขายของ MG Extender นะครับอยู่ที่ 387 คัน ทางด้านของแบรนด์ MG นะฮะเขามีตัวน่าเล่นแบบหลายตัวมากๆนะครับทางฝั่งของรถ PPV รถอเนกประสงค์ต่างๆนะฮะเอาไม่มี PPV นะฮะขออภัยเป็น SUV นะครับ แต่ว่าทางด้านของ MG Extender นะครับซึ่งบอกว่าเป็นรถกระบะที่ไม่ขี้ริ้วขี้เหร่นะฮะถือว่าดูดีเลย แต่ว่าทางด้านของตลาดกระบะบ้านเรานะฮะโอ้โหต้องยอมรับจริงๆว่าแข็งมากๆนะครับการที่ MG Extender เนี่ยจะมาเจาะตลาดอาจจะต้องได้ใช้ เวลาในการที่จะเข้ามาเจาะอีกสักระยะหนึ่งแน่นอนนะครับ เดี๋ยวพามาดูวันหลังด้วยแล้วกันนะฮะสำหรับทางด้านของราคา MG Extender ในโปรโมชั่นตอนนี้ ต้องบอกว่าโอ้โหน่าสนใจจริงๆนะฮะราคาถูกมากๆโปรโมชั่นเยอะจริงๆนะครับ ทีนี้เรามาดูทางด้านของยี่ห้อถัดมานะครับ สำหรับทางด้านของยี่ห้อถัดมาอยู่ที่อันดับ 5 แล้วนะครับ สำหรับอันดับ 5 เนี่ยต้องบอกว่าเป็นเดือนแรกของ รุ่นนี้เลยนะฮะก็คือทางด้านของ Nissan Navara ยอดขายที่ 500 กับอีก 2 คัน ทางด้านของ Nissan Navara นะครับอันนี้ตัวหน้าใหม่เนี่ยทางการซิ่งสันนิษฐานว่านี่คือยอดขายเดือนแรกนะฮะแต่ว่าอาจจะไม่เต็มเดือนนะครับเพราะว่าเขาเพิ่งเปิดตัวได้ไม่นานเท่านั้น ยอดขายเนี่ยโผล่มาเมื่อประมาณเดือนมกราคม 64 เนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของการแบบส่งมอบแบบเล็กๆน้อยๆเท่านั้นนะครับอาจจะต้องได้รอระยะเวลาสักระยะหนึ่ง สำหรับทางด้านของ Nissan Navara นะครับตัวหน้าใหม่นี่หน้าตาดุดันจริงๆนะครับออปชันที่ใส่มาให้ก็ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่ถือว่าจัดเต็มเลยนะครับเรื่องของราคาความคุ้มค่าต่างๆต้องบอกว่าเป็นตัวที่น่าสนใจอีกรุ่นหนึ่งแน่นอนนะครับในตลาดบ้านเราซึ่งคาดกันว่านะฮะคาดโดยตัวผมเองแหละยอดขายน่าจะดีแบบสุดๆแต่ว่าอาจจะต้องได้รออีกสักระยะหนึ่งนะครับสำหรับทางด้านของ Nissan Navara ทีนี้เรามาดูทางด้านของรุ่นถัดมานะครับ สำหรับทางด้านของรุ่นถัดมาอยู่ที่อันดับ 4 ก็คือทางด้านของ Mitsubishi Triton Mitsubishi Triton มียอดขายที่ 1,432 คัน ทางด้านของ Mitsubishi Triton นะครับตอนนี้มีตัวเตี้ยหน้าหล่อนะฮะมีรุ่นตัวตกแต่งพิเศษเป็น Athlete มานะครับก็ต้องบอกว่าตัวพิเศษต่างๆเนี่ยของ Triton ทำออกมาได้ดีมากๆนะครับ โปรโมชั่นต่างๆตอนนี้ก็เริ่มจะมีโปรโมชั่นที่น่าสนใจหลายๆตัวออกมาแล้วนะฮะ แต่ว่าทางด้านของ Mitsubishi Triton ถ้าเกิดนับอายุอานามนะฮะตอนนี้เอาจริงๆนะก็เข้ามาประมาณ ปีหนึ่งเกือบ2ปีเข้าไปแล้วนะฮะมันจะมีการปรับหน้าค่าตาไหมอันนี้ไม่ทราบนะครับแต่ถ้าตามวงรอบแล้วนะ แหมต้องน่าลุ้นจริงๆนะฮะว่าอีกสักหน่อยน่าจะมีอะไรออกมาให้เห็นอีกแน่นอนสำหรับ Mitsubishi Triton อาจจะไม่ถึงกับเปลี่ยนหน้าค่าตาหรอกครับแต่อยากได้รุ่นพิเศษอีกสักรุ่นหนึ่งผมว่าตลาดน่าจะมันกว่านี้ขึ้นอีกแน่นอนนะครับสำหรับ Mitsubishi Triton นี่เรามาดูทางด้านของรุ่นถัดมานะครับ ทางด้านของรุ่นถัดมาก็คือ Ford Ranger มียอดขายมากถึง 1,962 คันนะฮะ สำหรับด้านของ Ford Ranger นะครับ 2 เดือน 3 เดือนที่ผ่านมานี้นะครับ ยอดขายถือว่าทำได้ดีมากๆ โปรโมชั่นเยอะนะฮะสำหรับทางด้านของแบรนด์ Ford ทางด้านของ Ford Ranger นะครับไม่ว่าจะเป็น Ranger ไม่ว่าจะเป็น Everest นะครับตอนนี้ดอกเบี้ยก็ถูกนะครับดาวก็ถูกงวดก็เบานะฮะราคาเขามีส่วนลดให้เยอะอีกต่างหาก เดี๋ยววันหลังกันเรสซิ่งจะพามาดูนะครับสำหรับทางของโปรโมชั่นของ Ford ว่าเขามีอะไรมาแจกมาแถมนะฮะเพราะว่ามาพามาแจกกันบ่อยๆนะครับสำหรับทางด้านของช่องกันเรสซิ่งนะครับ ทางด้านของ Ford Ranger นะฮะอันนี้ไม่แน่ใจว่าจะมีตัวใหม่หรือตัวเก่าหรืออะไร ลองดูอีกสักระยะหนึ่งนะฮะอาจจะมีเซอร์ไพรส์สำหรับทางด้านของ Ford Ranger นี้มาดูทางด้านของยี่ห้อถัดมานะครับ ยี่ห้อถัดมาก็คือทางด้านของ Toyota Hilux Revo ยอดขายนะครับอยู่ที่ 8,519 คัน สำหรับทางด้านของ Toyota Hilux Revo นะฮะเดือนแรกนี้ต้องบอกว่า ค่อนข้างจะน่าทึ่งนะครับเพราะว่าปกติแล้วทางด้านของ Revo เอง ทางด้านของแบรนด์ Toyota ทั้งแบรนด์เลยนะฮะอันนี้ว่าอย่างนั้นเลยก็ว่าได้ยอดขายเขาจะสูงกว่านี้ แต่ว่าตอนนี้เราอยู่ในภาวะโควิดนะฮะรอบ 2 ในเดือนมกราคมเนาะช่วงมกราคมเจอโควิดแล้วรอบ2นะครับก็เลยทำให้ทางด้านของยอดขายของ Toyota นะฮะ ปรับลงมาเยอะมากๆไม่เฉพาะ Revo นะครับปรับลงมาทั้งแบรนด์เลยต้องบอกว่าอย่างนั้นแต่ทางด้านของ Toyota Hilux Revo เองยอดที่แจ้งไปเมื่อสักครู่นี้นะฮะอยู่ที่ระดับ 8,000 กว่าคัน ซึ่งต้องบอกว่าห่างไกลจากมาตรฐานเดิมที่ปกติ Revo เขาจะขายหมื่นคันหมื่นกว่าคันทุกเดือนนะฮะว่าอย่างนั้นก็เอาใจช่วยนะครับสำหรับ Toyota Hilux Revo ทีนี้มาดูเจ้าที่ขายดีที่สุดในตลาดกระบะบ้านเรานะครับก็คือทางด้านของ Isuzu D-Max มียอดขายแรงไม่เลิกนะครับอยู่ที่ 12,764 คัน ทางด้านของ Isuzu All New D-Max นะครับโอ้โหต้องบอกว่าแรงข้ามปีมาเลยนะฮะอันนี้ไม่ใช่ข้ามปีข้ามมา2ปีแล้วนะครับ ตั้งแต่ช่วงเปิดตัวมานะฮะมาจนปัจจุบันเนี้ยยอดขายเขาดีมากๆแล้วปีที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โหขายแบบสุดๆจริงๆนะครับ ทางด้านของ Isuzu All New D-Max นะฮะตอนนี้ทางด้านของตัวตกแต่งพิเศษที่คาดว่าน่าจะมีก็มีมาจนหมดแล้วนะครับรวมไปจนถึงเจ้า All New Mu X ด้วย แล้วเจ้า All New Mu X เองก็แหมก็ขายอย่างต่อเนื่องนะครับถือว่าปีนี้เป็นปีที่ดีที่สุดอีกปีหนึ่งของ Isuzu แน่นอนนะครับเพราะนี้แค่เดือนมกราเดือนเดียวก็แหมซัดไปสัก 12,000 แล้วนะครับสำหรับเดือนถัดๆไปก็คาดว่าน่าจะโกยยอดขายได้อย่างต่อเนื่องนะครับ เพราะปกติเวลาต้นปีเนี่ยเขาจะขายดีเนี่ยมันต้องดูประมาณสักเดือนมีนานะครับมกราเนี่ยขายไม่ค่อยเท่าไหร่นะฮะต้องพูดตรงๆเลยว่ามกรากุมภาเนี่ยอาจจะขายดีระดับหนึ่งนะฮะแต่ถ้าจะเอาแบบพีคๆเลยนะครับมันก็ต้องประมาณมีนาเมษาเพราะช่วงนั้นจะมีช่วงงานมอเตอร์โชว์นะครับ แล้วก็จะมีช่วงก่อนสงกรานต์ด้วยนะครับแต่ว่าปีนี้เราก็ต้องมาลุ้นร่วมกันนะฮะว่าปีนี้ทางด้านของประเทศไทยเราจะมีไหมนะครับสงกรานต์เพราะว่าภาวะโควิดเนี่ยตอนนี้มันก็เกิดการแบบเรียกว่าคลายสถานการณ์ไปอย่างมากแล้วนะครับแต่ว่าก็ต้องดูเนาะเรื่องของต่างๆนะครับการที่จะเป็นไปเป็นมาของคนนะฮะถ้าเกิดไม่มีสงกรานต์อีกปีนึงก็น่าจะเป็นประวัติศาสตร์ของประเทศไทยเรานะครับที่ไม่มีสงกรานต์2ปีติดเลยนะครับแหมจริงๆปีที่แล้วก็หงอยเหงามาทั้งปีนะครับปีนี้ก็จะหงอยเหงา ถ้าไม่มีสงกรานต์นะฮะอันนี้ถ้าไม่มีสงกรานต์ผมว่า ธุรกิจยานยนต์นะครับในอุตสาหกรรมยานยนต์เนี่ยน่าจะเหนื่อยแน่นอนนะครับเพราะว่าโอ้โหนี่ก็ทรุดลงมากๆแล้วนะฮะในช่วงระลอก2สำหรับนี้ก็เป็นยอดขายนะครับของเดือนมกราคมปี 2563 นะครับเป็นเดือนแรกของปี64นะฮะขออภัยเดือนแรกของปี 64 ฝั่งกระบะ ยอดขายก็ยังถือว่าขายได้นะครับแต่ทางฝั่งรถอื่นๆโอ้โหเหนื่อยจริงๆนะครับสำหรับปีนี้ยังไงขอบพระคุณอย่างสูงนะครับสวัสดีครับ